สวัสดีครับ เฮียนพหมูนุ่มนะครับ เฮียนพหมูนุ่มครับก็ วันนี้พบกันเป็นคลิปที่2นะครับคลิปที่2หลังจากที่เฮียนพเอา ทำเนียบรุ่นหรือว่าทำเนียบรุ่นหรือว่า หนังสือของทางวัดเจดีย์เนี่ยนะครับที่รวบรวม การจัดสร้างไอ้ไข่วัดเจดีย์มาตั้งแต่ปี 2526 จนถึงปี 2562 นะครับเพื่อให้ผู้ที่เคารพศรัทธาไอ้ไข่เนี่ยนะครับได้ รับทราบรับรู้แล้วก็เขาเรียกว่าไม่หลงทางนะครับเวลาที่ท่านไปเช่าบูชาหรือท่านไปเจอหรือว่าอะไรเงี้ยท่านจะได้พอได้ดูคร่าวๆเพราะว่าหนังสือเนี่ย บางท่านอาจจะไม่มีหรือว่าไม่มีเผยแพร่ทั่วไปเพราะว่ามันเล่มหนึ่งก็ 2,500 บาทนะครับแล้วก็ น่าจะหมดไปจากวัดแล้วนะครับเพราะว่าเฮียนพก็เช่ามา2เล่มนะครับเช่ามา2เล่มนะครับก็เขามาทำมาแจกให้ดูนะครับเป็นธรรมเนียบ นะครับเป็นธรรมเนียบถ้าใครที่ดู EP 1เนี่ยจะมีประวัติทั้งหมดเลยว่าสร้างเจ้าอาวาสเป็นใครอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มีสร้างทั้งหมดนะครับแล้วก็หนังสือนี่หนามากนะครับมี500กว่าหน้านะ ครับเนี่ยเดี๋ยวเฮียนพจะเอาทั้งหมดเลยนะครับ เอาทั้งหมดเลยนะครับเอามาให้ดูทีละรุ่นละรุ่นละรุ่นเลยเวลาที่ท่านไปเจอท่านจะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยวัดเขาสร้างกี่รุ่นกันแน่ แล้วมีกี่รุ่นแล้วที่เราถืออยู่เนี่ยมันใช่ไหมส่วนเรื่องเก๊แท้เนี่ยนะครับมันต้องดูของจริงประกอบด้วยนะครับก็คงจะบอกตำหนิได้แค่คร่าวๆนะครับคงจะบอกให้มันเป๊ะไม่ได้เนื่องจาก ของดูในหนังสือกับสภาพของจริงเนี่ยนะครับมันจะแตกต่างกัน และที่สำคัญของเก๊เดี๋ยวนี้ก็ทำเหมือนด้วยนะครับก็ทำเหมือนด้วยนะครับก็ต้องดูส่วนประกอบหลายๆอย่างนะครับในกรณีที่เป็นของเก๊ของแท้แต่ว่าเฮียให้ดูว่ารูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับว่าพิมพ์แบบนี้ที่วัดเขาสร้างหรือเปล่าเป็นของรุ่นไหนท่านจะได้เรียกได้ถูกนะครับจะได้ไม่หลงทางแล้วก็ เนื่องจากว่ามีการทำปลอมกันขึ้นมาเยอะเพราะว่าปีนี้กระแสของไอ้ไข่เนี่ยเขาดังมากนะครับส่วนวัตถุประสงค์ตรงนี้ต้องเรียนทุกท่านก่อนว่าเฮียนพมาทำตรงนี้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับเป็นการเผยแผ่บารมีของไอ้ไข่วัดเจดีย์เท่านั้น ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการที่จะมาชี้เก๊แท้หรืออะไรต่างๆนะครับให้แต่ละท่านได้ บอกว่าของฉันเก๊หรือเปล่าแท้หรือเปล่าอะไรแบบนี้เพียงแต่เอาจากหนังสือถ้ารูปร่างของท่านไม่เหมือนหนังสือเนี่ยก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าวัดไม่ได้สร้าง ก็อาจจะสร้างที่วัดอื่นก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ย เขาสร้างเยอะไปหมดทั่วประเทศไทยนะครับแต่ที่เขายอมรับกันแล้วก็เล่นหากันเนี่ยนะครับที่มีราคากันเนี่ยก็คือเขาเล่นที่วัดต้นตำรับ ก็คือที่วัดเจดีย์นะครับที่วัดเจดีย์เพราะฉะนั้นบางทีบางรุ่นของท่านรูปร่างอาจจะแตกต่างไปจากในหนังสือที่มีอยู่เนี่ยนะครับเป็นหลายๆสิบรุ่นเป็นร้อยรุ่นอย่างเงี้ยพอของท่านไม่มีในหนังสือพอเห็นว่าพูดไปจนจบเล่มเนี่ยแล้วท่านดูแล้วของท่านไม่มีในหนังสือเนี่ยก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าของท่านเนี่ย นะครับไม่ได้ออกจากวัดเจดีย์นะครับอาจจะสร้างที่วัดอื่นก็ได้ นะครับ อย่างเช่นวัดที่เขายอมรับกันก็จะมีอีกวัดหนึ่งก็คือวัดสระสี่มุม นะครับ วัดสระสี่มุมก็คือเนื่องจากว่าพ่อท่านเทิม วัดเจดีย์เนี่ยพอท่านสร้างไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อปี 2526 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานท่านก็ไป ออกจากวัดเจดีย์นะครับพูดง่ายๆไปอยู่ที่วัดหนึ่งอีกวัดหนึ่งเขาเรียกว่าวัดสระสี่มุม นะครับ แล้วท่านก็ไปมรณภาพที่นั่นนะครับ ที่วัดสระสี่มุมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเล่นที่วัดสระสี่มุมกับวัดเจดีย์แต่หลักๆเนี่ยคือเขาเล่นที่วัดเจดีย์ นะครับ เล่นกันที่วัดเจดีย์หมายถึงว่าของแท้ของที่ต้นตำรับอะไรอย่างเงี้ยที่จะมีราคาสูงนะครับ อย่างเช่นไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่ท่านเห็นเนี่ยที่เฮียให้ดูอยู่นะครับ <laughs> นะครับเนี่ยปี 2526 นี่ให้ดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวนี้เล่นกันเหรียญหนึ่งหลายสตางค์นะครับ ก็หลักแสนนะหลายๆแสนนะสวยๆนี่เห็นว่าซื้อขายกันเป็นล้านเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ให้ท่านดูก่อนว่าอยู่ๆใครเอามาขายให้ท่าน199 299อะไรเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับนะเพราะว่าของมันมีมูลค่าขนาดนั้นนะครับคงไม่มีใครเอามาขายแบบ ในเว็บไซต์ในเพจอะไรต่างๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็อันนี้โน้ตไปดูนะครับ ก็จะไม่ไปก้าวล่วงของใครนะครับนะก็การทำมาหากินนะครับนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านด้วย เฮียเขาบอกอยู่ตลอดเวลานะครับ ว่าเงินของเราแท้แน่ๆครับ นะครับ แต่ส่วนพระของเขาหรืออะไรเงี้ยมันแท้หรือไม่แท้เราต้องดูให้ดีใช้ดุลพินิจก็เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะข้ามไปเลยเนื่องจากว่าปี 26 เนี่ยเฮียนพอธิบายไปแล้วเมื่อ EP ที่แล้วเดี๋ยวจะทำให้เสียเวลานะครับนั่นนี่ให้ดูนะครับ สภาพของ พระแท้ๆปี 26 นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญ ลมมันปูนะครับ ลมมันปูไม่ใช่ลมดำนะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่นแรกที่ดูที่ตัวหนังสือด้านล่างนะครับ เนื้อทองแดงลมมันปูนะครับ อันนี้ผิวบางองค์ก็อาจจะ ช้ำๆไปแล้วนะครับ ผิวหลุดไปแล้วบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่นี่คือของแท้สภาพของของแท้ ดูที่หูเหรียญนะครับ ดูที่ตัวลำตัวของไอ้ไข่นะครับ ความล่ำบึกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เฮียบอกนะครับ จุด เขาเรียกว่าจุดจ่ายเงินจุดจ่ายเงินเนี่ยตรงนี้นะครับที่ยัง เป็นจุดตายอยู่นะครับ ก็บอกไว้นิดนึงนะครับเผื่อท่านไปเจอเนี่ยนะครับ ที่ปลายนิ้วเนี่ยนะครับ ที่มือประกบเนี่ยปลายนิ้วเนี่ยจะมีเส้นแตกอยู่4เส้น นะครับ ตรงนี้คือจุดสลบเลยเขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์กันเลยนะครับนะ ที่คนดูทั่วไปส่วน ลำตัวลำขาลำอะไรต่างๆท่านนี่ก็ต้องดูนะครับ ว่าเพราะว่าไข่เนี่ยเขาจะมีอันนี้เขามีวัดแยกมาอยู่เหมือนกันนะครับเขาทำมาอยู่เหมือนกัน นะครับเขามีแยกอยู่เหมือนกันว่า เนี่ยนะครับเขาแยกมาให้ดูนะครับ ให้ดูช่วงน่องช่วงขาท่านต้องจดจำนิดนึงนะครับ จดจำนิดนึงนะครับเนี่ยช่วงน่องนะครับ ครับจะมี ริ้วรอยมีกล้ามเนื้อมีอะไรต่างๆไม่ใช่เป็นขารีบๆลงมานะครับ มีกล้ามเนื้อนะครับมีเว้ามีลึกอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ทางวัดก็แยกมาให้นะครับ ครับท่านก็ต้องจดจำที่ตัวหูอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ คือรูปเพราะจริงๆแล้วองค์จริงองค์ที่พิมพ์สวยๆชัดๆเนี่ยองค์นี้ก็ถือว่าชัดนะครับนะครับเขาติดชัดนะครับไหปลาร้าอะไรต่างๆลำตัวลำองค์นะครับเนี่ยแหวนพื้นต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นอยากให้ดูนิดนึงใกล้ๆก็ได้ นะครับใกล้ๆท่านจะได้ ดูชัดๆจดจำให้ชัดๆนะครับ นี่คือไอ้ไข่วัดเจดีย์อันนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นพื้นเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นจะพื้นต่างระดับนะครับคือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเส้น นะครับจะมี ขึ้นรูปขึ้นมาขึ้นรูปนะครับ ไม่ใช่เป็นเหรียญล้วนๆนะครับเป็นเหรียญขึ้นรูปนะครับ เป็นขึ้นรูปขึ้นมาปั้นขึ้นมาเป็นเหมือนคันขึ้นมาเหมือนคันนาเราเนี่ยครับสวยๆนะครับปั้นขึ้นมานะครับส่วนด้านหลัง นี่เป็นต่างระดับนะครับเป็นปั๊มลงไปต่างระดับ ลึกลงไปมีขอบอยู่ด้านบนแล้วก็ปั๊มลงไป นะครับถ้าดูจากเหรียญแท้ๆเลยเนี่ยบริเวณเลข2เนี่ยจะมีเส้นวิ่งอยู่แถวๆนี้ ถ้าเป็นของแท้นะครับเส้นวิ่งเป็นเส้นขนแมว แล้วก็เส้นตรงนี้อีกเส้นหนึ่งจะมีเส้นขนแมวถ้าดูชัดๆในบางองค์ที่สวยๆนะ องค์นี้อาจจะขยายมองไม่ค่อยเห็น นะครับจะเห็นลายๆนิดเดียวนะครับแต่ที่ปลายมือจะเห็นเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญปี2526นะครับเป็นเหรียญไอ้ไข่รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนะครับไอ้ไข่ รุ่นแรก2526นะครับเนื้อทองแดงรมมันปูนะครับรมมันปูนะครับไม่ใช่รมดำนะครับบอกก่อนนะครับรมดำคือจะสีดำไปเลยอันนี้จะออกสีแดงๆนะครับ ออกสีแดงๆออกน้ำตาลนะครับพื้นเหรียญของไอ้ไข่ออกสีแดงๆออกสีน้ำตาล นะครับก็ท่านสามารถย้อนกลับไปดูที่ EP 1 ได้นะครับเพราะว่านั้นจะมีหลายเหรียญ นะครับมีหลายเหรียญให้ดูอยู่นะครับก็เฮียขออนุญาตข้ามไปเลยเพราะคนที่ดู EP 1 จะได้ดู EP 2 ก็คือดูรุ่นต่อไปทีนี้มาดูไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่น2เฮียจะทำคลิปประมาณคลิปหนึ่งสัก20 นาทีนะครับไม่ให้เกินนี้นะเพราะว่ามันจะทำให้ท่านดูแล้วมันจะกลายเป็นว่าน่าเบื่อเกินไปนะครับดูรุ่น2นะครับไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่นที่2นะครับนี่ตามหนังสือนะตามหนังสือนะครับหนังสือเขาเรียงไว้ให้ รุ่นที่2เนี่ยนะครับเหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่น2เนี่ยเขาระบุชัดเจนนะท่านดูนะ ผลิตเมื่อไม่ใช่ผลิต <laughs> ออกเมื่อนะครับมีการจัดสร้างเขาต้องเรียกสภาเขาเรียกจัดสร้าง เมื่อปี2535นะครับ2535นะครับเนื้อทองแดงรมดำ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำ นะครับทางวัดเขาระบุชัดเจนเลย นะครับพี่น้องไปดูชัดๆเลยนะครับนี่ซูมให้ท่านดูชัดเลย นะครับนะอันนี้ให้ดูด้านขอบเหรียญก่อน เดี๋ยวนะให้ดูตรงนี้ปุ๊บ ให้ท่านดูหน้าเหรียญก่อน ผ่านคนเดียวก็อย่างว่านะ อันนี้ทำคนเดียวลูกไม่ได้อยู่ นะครับเนี่ยนะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับอันนี้รมดำนะครับพื้นผิวนะครับดูความตึงนะครับ ก็จะมีความต่างกับเหรียญรุ่นแรกนิดนึงนะครับ ก็คือที่ต่างชัดๆนี่ก็คือเนี่ยบริเวณปลายนิ้วเนี่ย รุ่น2เนี่ยนะครับไม่มีเส้นแตก นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นบล็อกใหม่แหละไม่มีเส้นแตกแต่การแกะก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ รูปทรงเหมือนกันนะครับนะ นี่มีการปั้นขอบเหรียญด้านนี้นะครับขององค์ไอ้ไข่นะครับแล้วก็ ช่วงขาก็จะต่างกันนิดหนึ่งถ้าขารุ่น2เนี่ยจะเป็นขาลงมาตรงๆจะไม่มีกล้ามเนื้อ ถ้าท่านดูเมื่อสักครู่ท่านจะรู้เลยว่ารุ่นแรกเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อแล้วก็จะมีรอยบากเยอะเลย นะครับ แล้วก็ไหปลาร้าก็นะครับรุ่น2จะแกะใหม่ชัดเจน นะครับรุ่นแรกจะแกะไปขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ นะครับ อันนี้ให้ดูแค่เฉพาะรูปทรงเฉยๆนะรูปร่างนะส่วนว่าถ้าจะดูเหรียญจริงต้องดูอีกเรื่องนึงเลยนะครับเพราะว่าดูแบบนี้มันระบุไม่ได้ดูรอยตัดถ้ารอยตัดก็ชัดเจนนะครับ ถ้าใครดูที่ EP 1 เนี่ยเฮียนพชี้ไว้เลยนะครับว่ารอยตัด ของรุ่นแรกเนี่ยนะครับจะเป็นตัดขีด เยอะมากเลยนะครับตัดขีดแต่อันนี้ตัดเรียบนะครับ อันนี้ตัดทีเดียวเลยนะครับ ตัดเรียบเลยแล้วก็น่าจะไม่ได้เป็นรอยตะไบครับน่าจะเป็นการตัด นะครับครั้งเดียวเพราะว่าถ้าดูจากนี้นะครับก็เนี่ยดูจากหูเหรียญมาเป็นการตัด นะครับมีบ้างเล็กน้อยนะครับมีรอยขีดบ้าง แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยจะเห็นลึกเห็นหนาเห็นลึกเห็นตื้นเห็นชัดเลยนะครับเป็นชัดเลยนะครับ นะอันนี้เป็นรอย ของรุ่น2ปี2535นะครับด้านหลังบ้างดูด้านหลังบ้าง เมื่อสักครู่นี้ได้ดู รอยตัดนะครับเน้นรอยตัดให้ดูนิดนึงนะครับ เนาะให้ท่านจดจำรอยตัด นะครับแล้วก็รุ่น2นี่ก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า รุ่น2นี่ทางวัดเขาระบุมาเลยนะครับเอียงกล้องก็ขออนุญาต ยกหนังสือขึ้นมาให้ชัดๆเขาระบุมาเลยว่าเป็นปีพ.ศ. 2535 นะครับ 2535 นะครับเขาระบุมาเลย 2535เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนังสือ นะครับปี 2535 นะครับ กล้องโยกไปไม่ถึงต้องใช้มือจับขึ้นมา เนี่ยนะครับ ปี 2535 ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ปี 2535 ก็จะเป็นรมดำนะครับรมดำนะอันนี้เป็นด้านหลังนะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งเหรียญไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์รุ่น2ปี 2535 เนื้อทองแดงรมดำเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ทีนี้ท่านก็ได้รู้แล้วว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ยรุ่นแรกสร้างปี 2526รุ่นปี 2526 ส่วนรุ่นที่2สร้างปี 2535 จำนวนการสร้าง 5,000 เหรียญ คนที่ปลุกเสกก็ยังเป็นพ่อท่านเทิมอยู่นะครับยังเป็นพ่อท่านเทิมอยู่นะครับวัดเจดีย์เนี่ยนะครับ 2535 เนี่ยนะครับยังเป็นพ่อท่านเทิมอยู่นะครับ สร้าง 5,000 เหรียญนะครับ 5,000 เหรียญเป็นรุ่นที่2เดี๋ยวให้ดูในเหรียญที่สวยๆเหรียญสวยๆเดี๋ยวเป็นเหรียญรุ่น2ให้ดูเนี่ย นะครับ อันนี้ไม่ถือว่าสวย <laughs> เพราะสภาพใช้ นะครับมดลมดำหมดไปแล้วเนี่ย จะเห็นนะถลอกหมดแล้ว นะครับ เหลือเป็นเหรียญทองแดงแล้วนะครับ ออกทองแดง นะครับ นะครับ เนี่ยรุ่น2ปี 2535ดูเหรียญสวย อันนี้เหรียญสมบูรณ์ เหรียญสมบูรณ์แล้วตัวลมดำยังอยู่นะครับ ลมดำยังอยู่นะครับนี่ก็ ถ้าลมดำกับลมมันปูมจะต่างกันก็ตรงนี้ครับ คือลมดำเนี่ยมันจะดำไปเลย นะครับมันจะเห็นคือองค์พระจะไม่เด่น นะครับเนี่ยองค์พระจะไม่เด่นก็คือลมดำจะเป็นแบบนี้ การสร้างพระเนี่ยถ้าเป็นลมดำเนี่ยจะองค์พระก็จะไม่เด่นแต่ถ้าเปิดว่าลมมันปูเนี่ยองค์พระจะเด่นเพราะว่ามันไม่ดำมืดไง ไม่ดำมืดแต่นี่เฮียให้ดูองค์ที่สมบูรณ์องค์นี้สมบูรณ์นะครับลมเขาเรียกว่าลมดำเดิมยังอยู่ นะครับเนี่ยนะครับแล้วทางวัดก็มีการแยกเอาไว้ด้วย นะครับทางวัดเขาแยกมาให้ชัดเจนนะครับว่า นี่นะจะเป็นหน้าตาต้องเป็นอย่างนี้ ทรงแบบนี้นะครับนี่ทางวัดแยกมาลำขาเป็นอย่างนี้ นี่นะครับขาลงมาตรงๆแบบนี้นะครับ นี่ทางวัดแยกมาให้เลยนะครับ ทางวัดเขาแยกมาให้ดู คือเขาขยายเขาเรียกขยายเนี่ยนะครับขยายหน้าตาให้ไข่ให้ท่านได้เห็น นะครับให้ท่านได้ดูว่ารุ่น2เนี่ยนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ลักษณะแบบนี้ นะครับคือเหมือนกับรุ่นแรกกันแหละเพียงแต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยจะมีเส้นแตกตรงนี้ถ้าเป็นรุ่น2จะไม่มีที่ปลายมือนะครับ เนาะอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆเป็นจุดสำคัญ ส่วนตัวหนังสือนี่เขาก็ระบุมาเลยนะครับเนี่ยเขาระบุเนี่ยตัวไอ้ไข่นะครับ รูปทรงแบบนี้ให้ท่านได้จดจำเผื่อท่านไปเจอนะครับเผื่อท่านไปเจอ คนเอามา จำหน่ายให้ท่านหรือว่าคน บอกว่าอันนี้รุ่น2พิมพ์เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยท่านก็ต้องดูให้ดีนะครับว่า เนี่ยนะครับตัวหนังสือมันคมชัดลึกไหม ครับนะรูปทรงเป็นยังไงที่เฮียนพก็ให้ดูนะแต่ว่าจริงๆต้องสัมผัสด้วยเหรียญจริงนะครับท่านดูจากภาพอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าของเกมก็ทำเหมือนนะครับนะ เดี๋ยวหารูปชัดๆได้ดูอีกรูปนึงนะครับ อันนี้รุ่น2นะครับรุ่น2น่าจะมีไม่กี่ชิ้น รุ่น2เขามีน้อยนะครับมีรูปให้ดูน้อยแต่รูปชิ้นนี้คือสมบูรณ์สุดละ สมบูรณ์สุดนะครับ นี่ก็ให้ดูอย่างนี้ รุ่น2นะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ รุ่น2ปี2535นะครับเนื้อทองแดงรมดำ นะครับจำนวนการสร้าง 5,000 เหรียญนะครับ 5,000 เหรียญ นะครับนะให้ท่านดูอย่างนี้ นะครับ ถ้าท่านมีครอบครองอยู่หรือไปเจอท่านก็สามารถ ที่จะ ตรวจเช็คคร่าวๆได้ว่ารุ่น2ก็เป็นอย่างนี้2535นี่เป็นรุ่น2นะเว้ยอะไรแบบนี้ก็สามารถคุยได้อะไรได้รุ่นแรกเขาปีนี้นะอะไรอย่างนี้ ก็สามารถคุยได้นะครับสามารถคุยได้ท่านจะได้เห็นแล้วก็จะได้ เจอนะครับว่าโอเคให้ดูเหรียญตรงนี้ นะครับนี่คือรุ่น2535นะครับอันนี้มันชัดหน่อย เนื้อทองแดงรมดำนะจำหน้าจำตาของ ตาไข่หรือว่าไอ้ไข่นะครับจำหน้าจำตาจำขอบเหรียญ นะครับพี่ให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น2นะครับ เป็นรุ่น2จำนวนการสร้าง 5,000 เหรียญนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตเอาเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปคลิปต่อไปเป็น EP 3ว่าจะเป็น รุ่นต่อไปเลยนะครับรุ่นต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรุ่น 3หรือว่าเป็นรุ่นย้อนยุคนะครับรุ่น3หรือเป็นรุ่นย้อนยุคก็คือ ทำบล็อกเดียวกับรุ่นแรกเลย นะครับเป็นรุ่นย้อนยุคทำเกือบจะเหมือนบล็อกเดียวกับรุ่นแรกเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า เขาสร้างในโอกาสอะไรยังไงนะครับ ส่วน EP นี้ขออนุญาตลาตรงนี้ไปก่อนนะครับก็ขอบารมี พ่อท่านเจ้าวัดเจดีย์บารมีเจ้าวาดวัดเจดีย์ทุกๆพระองค์บารมีของพ่อท่านเทิมแห่งวัดเจดีย์แล้วก็บารมีของไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์นะครับคุ้มครองทุกๆท่านนะครับให้ มีโอกาสได้ เจอของแท้ นะครับ จาก การบูชาการเสาะแสวงหาของท่านหรือไม่ถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับว่าแท้มันเป็นอะไรยังไงท่านก็ใช้รูปเลยนะครับเห็นว่าบอกได้เลยว่าแค่รูปก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับเฮียก็ส่งรูปให้กับคนที่ขอมาเยอะไปหมดแล้วนะครับรูปของไอ้ไข่เนี่ยนะครับส่งให้ฟรีแล้วท่านก็ไปอัดนะครับท่านก็ไปอัดแล้วท่านก็อาราธนานะครับหรือว่าเอาไว้กราบไหว้บูชาได้นะครับ นะไม่จำเป็นต้องไปเสาะแสวงหาของแพงๆมากมายถ้าไม่มั่นใจก็ใช้รูปเนี่ยแหละครับแน่นอนกว่านะครับเพราะรูปสักการะของเขาก็คือรูปของไอ้ไข่เราก็สามารถที่จะถ่ายรูปเขาแล้วก็เอาไป ใส่กรอบแล้วก็บูชาได้นะครับเห็นผลเหมือนกันนะครับเห็นผลเหมือนกันรับประกันในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าถ้าท่านสื่อได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยไอ้ไข่ก็นะครับ แสดงให้เห็นมาหลายๆท่านแล้วนะครับในการที่ได้ คนที่ได้สัมผัสมาเนี่ยจะรับรู้ได้นะครับก็ขออนุญาตลาเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ